ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างตะวันฉายกับทางด้านโจณัฐวุฒินะครับ ต้องบอกเลยว่าสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนมวยชาวไทยและทั่วโลกเป็นอย่างมากนะครับ เมื่อทางด้านโจณัฐวุฒินะครับ ซึ่งเป็นมวยแทน สามารถทำผลงานบนเวทีได้อย่างดีเยี่ยมมากๆ ออกอาวุธไม่ได้เป็นรองในส่วนของทางด้านตะวันฉายเลยนะครับ และยังมีบางจังหวะนะครับที่สามารถลุกไล่ตะวันฉายนะครับ และมีโอกาสปล่อยหมัดเข้าหน้าตะวันฉายได้เต็มๆหลายครั้งและในส่วนของการเตะพับในนะครับ ก็เล่นงานจนตะวันฉายนั้นเกิดเป็นรอยไหม้นะครับที่พับในซึ่งบอกเลยว่าทางด้านโจณัฐวุฒินะครับ ไฟต์นี้เรียกศรัทธาแฟนมวยกลับมาได้อย่างดีมากๆนะครับ หักปากกาเซียนซึ่งก่อนที่จะเจอกันนั้นนะครับ หลายหลายคนหรือร้อยละ 90 นะครับ มองว่าไฟต์นี้ทางด้านตะวันฉายนะครับ น่าจะสามารถเอาชนะโจณัฐวุฒิได้อย่างง่ายดายเพราะด้วย 1 เป็นมวยแทน และก็อายุที่มากกว่า 10 ปี และร้างเวทีไปกว่า 1 ปีกับ 3 เดือนแต่เมื่อขึ้นชกกันแล้วนั้นกลายเป็นว่าทางด้านโจณัฐวุฒินั้นออกอาวุธไม่ได้เป็นรองเลยนะครับ ต้องบอกว่าทันกันอย่างมากๆนะครับ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็แฟนมวยหลายๆ คนนะครับ ก็ต่างออกมาชูฮกทางด้านโจณัฐวุฒินะครับ และพร้อมที่จะสนับสนุนโจณัฐวุฒิพร้อมที่จะสนับสนุนโจณัฐวุฒิต่อไปนะครับ และคิดว่าโจณัฐวุฒิก็ยังสามารถที่จะโลดเล่นในรายการ ONE ได้อีกหลายไฟต์นะครับ ดูจากสภาพร่างกายที่เจอกันแล้วนะครับ หรือมีแฟนมวยหลายคนนะครับ ก็ต้องการที่อยากให้ทั้งคู่นั้นรีแมตช์กันอีกครั้งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะหากว่าทางด้านโจณัฐวุฒินั้นได้มีการเตรียมตัวที่ดีมากกว่านี้การชกก็คงออกมามันและก็ดุเดือดมากกว่านี้นะครับ เมื่อการชกนะครับจบลงไปก็ทำให้แฟนมวยนะครับมีความคิดเห็นนะครับเป็นแบ่งออกเป็น 2 ฝ่ายอย่างชัดเจนเลยนะครับ บางส่วนก็มองว่าทางด้านตะวันฉายนะครับชนะจริง ๆ บางส่วนมองว่าโจณัฐวุฒิออกอาวุธได้มากกว่า และก็รุนแรงกว่า น่าจะเป็นผู้ชนะในไฟต์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอมเมนต์แฟนมวยทั้งสองฝั่งนะครับ ว่ามีความคิดเห็น และก็มีทัศนคติกับไฟต์ดังกล่าวยังไงบ้างนะครับ ติดตามกันได้เลยนะครับผม เรามาเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับผม ตะวันฉายโดนเตะพับในแทบยกขาไม่ขึ้น เตะหลุด โดนกินเปล่าหลายรอบ น่าจะออกเสมอยังดูดีนะ ผมว่าไม่น่าจะชนะนะครับ นั่นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนมวยนะครับ ซึ่งมองว่าทางด้านโจณัฐวุฒินะครับ น่าจะเหนือกว่านะครับ ต่อกันที่คอมเมนต์นะครับ ถัดไปนะครับผมจากคุณจำนงนะครับ ทั้งคู่ทำหน้าที่กันได้อย่างสุดยอดนะครับ ไฟต์นี้จะต้องมีไฟต์ล้างตาแน่ๆ แต่ไฟต์ล้างตาเนี่ยขอเป็นกติกามวยไทยนะครับก็นะครับคุณจำนงก็มองว่าอยากจะให้ทั้งคู่เจอกันอีกครั้ง แต่ให้เจอกันในกติกามวยไทย มาต่อกันที่คอมเมนต์ถัดไปนะครับผมจากคุณธีรนัทนะครับ ออกได้ 50-50 อยากชนะโจต้องน็อกแหละ ตะวันฉายกระแสแรง คอมเมนต์ถัดไปนะครับจากคุณนิก ฉายชนะถูกแล้วต่างคนต่างออกเยอะ แต่ดูแล้วตะวันฉายเข้าเป้ามากกว่า หนักแน่นกว่ามาก คอมเมนต์ถัดไปจากคุณคมสันนะครับผมโจแพ้แค่ชื่อเสียงและความหล่อนิดหน่อยครับ อาวุธไม่แพ้ คอมเมนต์ถัดไปนะครับผม ตะวันฉายโดนเตะขาแทบเดินไม่ไหว ต่อด้วยคอมเมนต์นะครับจากคุณดารนัยเอาใหม่อีกทีดีไหม ให้โจซ้อมเต็มที่เหมือนฉายก่อน นี่มีเวลาเตรียมตัวเพียงแค่สัปดาห์กว่าๆขนาดมีเวลาเตรียมตัวแค่สัปดาห์กว่าๆยังมองว่าโจชนะเลย คอมเมนต์นะครับถัดไปนะครับ มวยมาแทนชกได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ซ้อมไม่กี่วันสุดยอดมากๆ คอมเมนต์จากคุณอานะครับ แพ้ด้านความนิยม แต่ชั้นเชิงออกอาวุธเหนือกว่าชัดๆ โจชนะครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับผมจากคุณชายพินนะครับ โจออกอาวุธต่อเนื่องเป็นชุดดีกว่า เตะขาเยอะกว่าแต่ยก 3 เริ่มหมดชัดเจน ตะวันฉายวันนี้ช้ากว่าปกติ เตะหลุดบ่อยและติดบังซะมากกว่า คอมเมนต์ถัดไปจากคุณธนพัฒน์นะครับ โจวันนี้ไม่เสียหายนะ มีแต่ได้กับได้ รับรองว่ามีรายการขึ้นชกเยอะแน่นอนครับ ต่อกันด้วยคอมเมนต์สุดท้ายนะครับผมจากคุณเมืองขวา เก่งเกินคาดครับ โจอาวุธสู้ได้ทุกลูกโต้ทุกดอก แต่ดูอ่อนไปนิดตะวันฉายได้แข็งแกร่งกว่านิดๆครับ นั่นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนมวยบางส่วนนะครับ ที่มีต่อคู่ตะวันฉายและก็ทางด้านโจณัฐวุฒินะครับ ทางด้านเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มีความคิดเห็นกับคู่นี้ยังไงบ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมและยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องกดกระดิ่งด้วยนะครับ และจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยโลกนะครับ และก็เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ เราจะมาวิเคราะห์ถึงในส่วนของตะวันฉายนะครับ กับหนทางที่จะไปสู่ตำแหน่งแชมป์คิกบ็อกซิ่งว่าจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ คลิปหน้าขอบคุณมากครับ